ค่ะ ก็สวัสดีตอน 10 โมงนิดๆนะคะ วันนี้ยังก็ออกมาข้างนอกอีกแล้วล่ะค่ะ ยังก็จะออกไปทำธุระด้วย แล้วก็จะพาเพื่อนไปที่สถานทูต ไปทำพาสปอร์ตไทยนะคะ ถ้าพาสปอร์ตหมดก็ทำที่นี่นะคะ ถ้าไม่อยากกลับบ้านเรา แต่ยังจะไปดูสถานที่ที่จะสอบใบอนามัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่ไม่ไกลกันหรอกค่ะยังก็ออกมาก่อนเวลานัด ตอนแรกเพื่อนนัดไว้ 10 โมง แล้วก็ขอเลื่อนเป็น 11 โมงครึ่งยังก็เลยได้จ้ะ เพื่อนจะได้ไปเดินดูสถานที่ที่ยังจะไปสอบด้วย เพราะเคยไปสอบแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อปีที่แล้วแต่จำไม่ได้ชัวร์ ว่าสถานที่มันไปยังไงนะคะจำได้เลือนๆลางๆนะคะ วันนี้ก็จะไปใหม่ ซึ่งวันนี้ ท้องฟ้าโปร่งโล่งนะคะ แต่ก็ไม่แน่ว่าตอนบ่ายจะมีหรือเปล่านะคะ เมฆหมอกหรือว่าฝนพายุนี่ไปแค่นี้ก่อนนะคะ เผื่อรถเมโทรมาแล้ว ค่ะแล้วยังก็ถึงสถานีที่จะต้องเดินแล้วนะคะ เพราะมันไปไม่ถึงสถานีเราจะเตียนะคะเพราะกำลังซ่อมอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็คอยอีกเดือนสิ้นเดือนนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ผู้คนก็ลงเดินต่อ ไปขึ้นรถต่อเหมือนกันนะคะส่วนยังก็จะลองไปเดินดูสถานที่สอบแล้วค่ะ หลังจากนี้ไปก็จะใช้ Google Map นะคะ ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไงจะหลงหรือเปล่า มาคอยดูกันต่อไปค่ะ มาคนเดียว แต่ก่อนหน้านั้นก็มาขึ้น ตรงนี้ไปที่ไปท่าเรือนะคะ ไปค่ะไป จะได้รู้ว่าจะเป็นยังไงมั่งเดินคนเดียวเนี่ย ก็คือตอนนี้ออกมาจากอุโมงค์สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินตามทางที่ เคยไปขึ้นรถกับแกไปท่าเรือนะคะเพราะแกว่าเดินจากตรงนี้ก็ไปได้ยังก็จะลองดูนะคะ จะพยายาม หลงก็ ถาม Google ค่ะแต่ว่ายังไม่หลงนะคะ ต้องไปตั้งต้นที่ป้ายรถเมล์ป้ายนั้นแล้วก็เดินตรงไป คิดว่าไม่น่าจะหลงหรอกนะคะ โอ้ตอนนี้ ร้านก็เปิดแล้วนะคะ พวกร้านอาหารในนี้ มอเตอร์ไซค์คันนี้น่ารักมากเลยนะคะ แดงไปหมดเลย ยังเดินมาจนถึงมองไปตรงนั้นก็คือสถานี รถไฟนะคะ หรือว่าเราจะเตียนนะคะยังก็จำได้ถ้าเดินอ้อมมาก็จะผ่านตรงสต็อกมาแล้วก็ไปตรงนู้นใช่ไหมคะ แต่ยังคิดว่าไปตรงนี้ก็น่าจะได้นะคะ ตรงนี้นะคะยังจะลองดูข้ามถนนไปเดินฝั่งนู้นนะคะ เพราะยังจำได้ว่าขามาจะมีตรงนี้หน่อยนึงที่ยังเคยจำได้แวบๆว่าแล้วยังก็จะข้ามไปก่อนนะคะ ให้รถรางไปก่อนนะคะ คนเยอะนะคะวันนี้ เขามีอะไรกันก็ไม่รู้ นานๆได้เข้ามาในเมืองนี้ก็จะเป็นประมาณนี้อีกแล้วล่ะค่ะ ไปเองค่ะ พาไปนะคะ นี่แหละค่ะเดี๋ยวดูนะคะว่าจะหลงหรือเปล่า ค่ะแล้วเอี้ยงก็เดินจาก ตรงนู้นใช่ไหมที่อยู่ตรงสต็อกมานะคะเอี้ยงก็เดินข้ามถนนมาข้ามถนนมาเอี้ยงจำป้อมตรงนี้ได้นะคะเอี้ยงก็จะลองดูนะคะว่าจะใช่หรือเปล่านะคะ ถ้าใช่ก็คือวันสอบเอี้ยงจะได้ไม่หลงนะคะ บางอย่างเอี้ยงก็จำได้คลับคล้ายคลับคาค่ะคือตัวนี้ที่เขากำลังอันนี้อยู่ เมื่อถ่ายให้ดูเมื่อปีที่แล้วมาสอบช่วงหน้าหนาวนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจ 100% นะคะ แต่จำได้พอลางๆนะคะ อ๋อก็มาเส้นนั้นก็ได้หรือเปล่าคะ ก็อ้อมมาอย่างนี้ดีกว่าไม่เสี่ยงด้วย ค่ะ ก็เดินดูก่อนนะคะนานๆพาชมเมืองคนเดียวด้วยแบบ ฉายเดี่ยวไม่มีใครมาเป็นเพื่อนนะคะเหมือนจะแน่มากเลยนะคะ <laughs> แต่ก็มองหาชื่อถนนเอาละค่ะ เป็นยังไงคะสวยไหมคะตรงนี้ที่ยังถ่ายให้ดูเมื่อปีที่แล้วปีนี้มาหน้าร้อนจะหมดหน้าร้อนเข้าฤดูใบไม้ผลิ ก็เลยออกจะเห็นความสวยหมดเลยนะคะ ทำไมยังไม่เจอเขาก่อสร้าง อ๋อยังมาคนละป้ายนะคะ <sighs> ถ้ามาง่ายอย่างนี้นะคะโอเคค่ะมาคนเดียวได้ไม่หลงแล้วค่ะ คือบางเป็นไหมคะเหมือนเป็นความคือเราความจำแม่นนะคือค่ะถ้าเราเคยมาแล้วครั้งนึงเราก็จำได้เลยนะคะว่าจะไปยังไง ถ้าได้เดินนะคะถ้านั่งรถก็ไม่ค่อยจำหรอกค่ะ ต้องได้เดินเอา นู่นนะคะเดินขึ้นไปอีกไกลอยู่นะคะ แล้วก็เขาจะมีถนนเลี้ยวเข้าไปถ้าเจออันนั้นก็คือใช่เลยนะคะรูปปั้น มาถูกแล้วค่ะเอี้ยงก็แค่แวะไปดูตรงที่เอี้ยงจำได้เฉยๆแล้วก็ เดินย้อนกลับไปค่ะเพราะว่ามันจะถึงเวลานัดกับเพื่อนแล้ว อันนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะ ต้นไม้ ต้นใหญ่มากเลยนะคะนี่ แต่เห็นอยู่ตรงนู้นก็สวยนะคะ นู่นก็อีกที่นึงค่ะไกลๆริบๆไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรหรอกค่ะ เอ็งต้องข้ามถนนก่อนนะคะนี่ โชคดีหน่อยที่ข้ามถนนไม่เท่าไหร่ก็ถึงแล้ว ค่ะเมื่อกี้ถามเพื่อนไปแล้วว่าถึงไหนแล้วนะคะเพื่อนว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะยังก็จะไม่รีบนะคะก็จะมีเวลา ถ่ายสถานที่ที่สวยงามให้ได้ดูอีกเยอะเลยนะคะไหนๆก็ได้เข้ามาเดินในเมืองคนเดียวแล้วด้วย เพื่อนยังไม่รีบคง สถานทูตไม่ไปไหนนะคะประมาณนั้นนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะทุกที่ก็จะเราก็จะมีสกูตเตอร์จอดทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้คืออ้อ เป็นอะไรเอ่ย นี่ค่ะ สวยเลยนะคะ ตอนที่ขาเดินมาถ่ายให้ดูแค่แบบนิดๆหน่อยๆแต่ตอนนี้มีเวลา ก็จะถ่ายให้ดูเยอะๆเลยนะคะ อาจจะเหมือนเดิมอะค่ะ แต่ว่าเพิ่มเติมคือได้ดูไม่แบบไม่รีบอะค่ะภาพจะสวยกว่ากันนะคะ ประมาณว่าอย่างนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ยังเดินข้ามมาอีกฝั่งเลยนะคะ ของถนนคนละฝั่งกันนะคะ ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะได้ถ่ายตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะตอนที่ยังจำได้ถ้าจำได้นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามพิพิธภัณฑ์ก็จะ เมื่อกี้ยังก็เดินฝั่งนู้นใช่ไหมคะไม่ได้ถ่ายฝั่งนู้นให้ดูนี่เลยค่ะข้ามมาเดินฝั่งพิพิธภัณฑ์ก็ได้ถ่ายให้ดู ก็เป็นตึกสวยงามเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ก็พิพิธภัณฑ์ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ แต่เขาเขียนเป็น museum แล้วค่ะ ข้างบนโอ้สวยนะคะ ถ้ามาตอนหน้าหนาวนี่ไม่ค่อยรู้หรอกค่ะว่าอะไรเป็นอะไร นี่แหละค่ะถือซะว่ายังพาทัวร์ก่อนจะเข้าหน้าหนาวนะคะ นานๆทีจะได้มาเดินในเมืองอย่างที่บอกหรอกค่ะ ถ้าไม่มีธุระไม่มาหรอกค่ะในเมืองกลัวหลง